หมดไหนอะธรรมดา knock off เลย
เลียนแบบไหมเลียนแบบ
เลียนแบบเพื่อนไหนวะ
ไออันที่สองอะข้างๆ
knock off
knock off
เลียนแบบก็คือไอที่มันจะวาดเร็วขึ้นเรื่อยๆอะ
อ๋อแม่งโคตรชั่วร้ายเลย มาเลยมา เหนื่อยอะไรที่แม่งขำกำค้างเลยสัตว์แอนิเมชันมาละแอนิเมชันมาละ
ฉันตึงอะตึงเปีย
ตึงเกิน
ที่ได้ตึงแล้วจะเป็นปันอะตึงเลยแหละ
ตึงเปียเลยอะ
ตึงเปีย
เอานะ
เอาเร็ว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 
ทอยพร้อมไม่ทอย
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เนี่ยเห็นไหมทอยก็บอกแล้วว่าพร้อมแล้วค่ะไป อะไรอ่ะอ๋อให้เราวาดเลยใช่ไหมโอเคโอเคได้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 
ไหนเวลาหมด
ไม่ทันวะ
เฮ้ย น่ารัก
เ
ชื่อมันโดนอะไรวะ
อยากร้อง
โคตรเหี้ยเลย
เฮียมีคนร้องโอยหวันเต็มเลย
กูอยากให้รู้นะว่าใครเป็นคนวาดอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่เห็นมีรอยเก่าเหลือให้เลย
ใช่มึงต้องวาดจากภาพจำเว้ย
กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้
กูจะส่งภาพของคนที่วาดล่าสุดมาให้มึงดูเว้ยแล้วมึงก็ต้องวาดให้ใกล้เคียงกับมันมากที่สุด
กูกดเร็วเกินกูจำไม่ได้
เหมือนเป๊ะ ไอ้เหี้ยกูได้ต่อจากเป๊ะด้วย
เหี้ยมากไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เออ
อันนี้เจ๊กิจเหรอวะกูได้ของมึงเหรอ
อะไรวะ
มันน่าจะเป็นมึงแน่นอนเลยไอ้เชี่ยวาดหมาหน้าแปลกๆ
ผิดแล้วกูไม่ได้กูได้โปเกมอนเมื่อกี้
เอาเหรอ
เออ
ของใครวะ
ไอ้เชี่ยลงสีไม่ทัน
ใครวะ
ไอ้เชี่ยเบนซ์มึงวาดหมาหน้าแปลกๆมาส่งต่อให้กู
ไม่
นี่น่ารัก
ใครวะ
อ๋อไม่ทัน เชื่อใครวะ
มันเริ่มโง่ขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันอันนี้
เยอะมันโคตรเร็วอ่ะ
ใครมันวาดบีนเชฟไป
เชื่อกูได้ต่อจากเชี่ยเบนซ์รัวๆเลยเหรอ
มึงกำลัง เรียนบีนเชฟอยู่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว จบกันสักทีความทรมาน
ทำไมกูเจอแต่บีนเชฟไว้
อะไรนะเจอ
บีนเชฟมาจากกูอะไรเหี้ย
BNK
จะวาดทันไว้
เดี๋ยวนะ ไม่คือเจอเยี่ยนี่เหรอ นั่นไงกูได้ต่อเชี่ยเบนจริงๆด้วยอ่ะ
หลังๆมันแบบ มันไม่ได้
วาดตัวนี้ด้วยเหรอวะ
มึงกลายเป็นไมค์ของกี้ไปแล้ว
เชื่ออย่างน้อยอันแรกกับอันสองมันยังตามกันได้อยู่นะเว้ย
เออ
ปากเริ่มหาย
เนี่ยมันกลายไปในนั่นไปแล้ว กลายเป็นโดนสตาร์ทตุกเตอร์ไปแล้ว
อันใจแม่ง
อะไรอยู่เนี่ย
มึงจะบอกว่าไอ้เชฟแปลกๆนี่มาจากไอ้แซม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมกูได้แต่โจทย์เป็นอีกระเทย
นี่ไง
โอ้นี่เหรอ
เนี่ยกูได้ตอบมึงตลอดเลยเว้ยเบนซ์มึงดู เนี่ย เห็นไหมเหมือนเป๊ะ
ไอ้ชิ
กูจำไม่ได้ไง
มึงทำซะน่ารักเลย
มึงจะบอกมึงจะว่าเป็นหน้าตานั่นอีกแล้ว
เอ้ยกูวาดคล้ายอยู่ เหมือนอยู่ อันเนี้ยอิงดูอันนี้อิง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยไงมันกลายเป็นยูนิคอร์น
ก็คือเป็นตานั่นที่มีทรงผม
อ่ะมึงดูมึงดูมึงดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วกูก็เลย
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยมึงเนี่ย
ไอ้มันแกล้งกูไว้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมเชฟแปลกๆมันจะโผล่มาหากูตลอดแล้วมันกลายเป็นใครก็ไม่รู้มึง
ปวดหัวเลย อย่างแย่
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เอง
ทำไมกูไม่เห็นตานี่เลย
กูไม่เห็น
กลายเป็นบิ๊กเชฟ
เอาไป
นี่มันเรียงตามลำดับเดิมเหรอ
แล้วมันเปลี่ยนไปตอนไหนวะ
นี่ไงมันเปลี่ยนไปตรงนี้แหละ
ใครมันว่าไฟ
เดี๋ยว
มึงไม่ป่วนตัวป่วนชัดๆไอ้
กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมหลังๆมันได้ว่าแต่หน้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยจีมาไงวะ มาไงวะเนี่ย
กูรู้แล้วตัวป่วนอะใคร
เว้ยมาจากไหน
มีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอเคมันไปแล้วแหละ
กูก็ว่ากูไม่เคยเห็น เรียบร้อย
ทำไมกูเห็นแต่หน้ากระเทยวะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยกูเห็นแต่หน้าไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งทุกรูปเลยช่วงหลังอ่ะ
จะบอกว่าหลังจากไอแซนมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเว้ย
เออใครได้หลังไอ้ใส่ไปยี่หมดเลยเว้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยเหี้ย
เยี่ยมตัวละครวันพีซ
เออ
โอ้ยเยี่ยม
เหี้ยเอ้ย
เนื้อหน้าท้องเกล็ง
กูรู้แล้วว่าทำไมมันขำอะไร
โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยนี่ก็เหี้ยเนี่ย
ใครวะเนี่ย
ลุงเบนไง ลุงเบนชุดวัว
โอ้ย
คุณลุงเบนเดนิสันนะไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกแล้วเออดิ
ลุงเบนในชุดวัว
กูได้วาดลุงเบนว่ะตอนเนี้ย
เนี่ยมันกลายเป็นอะไร ไม่รู้ตลอดเลยนะเว้ย
ลุงเบนชุดวัวด้วย
มันจะทำให้ทุกคนเปิดจินตนาการมันจะวาดอะไรมันดูไอ้เบน
มันจะวาดจิเรนนี้
มึงดูจุดสีแดงไม่ได้ลงกันด้วย
อ๋อนี่ ว่าตาม
เป็นจีเรนยังไงวะ
แต่ก็เขาคงเดิมอยู่นะมันก็ กลับมา comeback อยู่นะ
อันนี้ใคร
โอ้น่ารัก
อุ้ยน่ารักเกิน
อ๋ออันนี้ทอยสอง
มึงมันเหี้ยจริงๆ โอ้ยเนาะ
แล้วกูเจอแต่กระเทย
จะบอก ดีเชฟมาจากนี่
แต่ก็ตรงๆเลย
กูรู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ย
โอ้
เป็นวาดกัน
Elden Ring Elden Ring
มันเงินเหรอ
เออมันเงิน
comeback เป็นอันนี้
เออ
เบนว่ามึงวาดกันเป็นไอ้เหี้ยตัวในโจโจ้อะชื่ออะไรวะ
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยหัวลูกโป่งอะ
ไอ้เหี้ยมาซะน่ารักเลยโดนนั้น
เออ
ฉี่
มึงอะทำมึงอะสานฝันไม่ได้
ถึงว่าอะไรทำไมหน้ามารัว
นี่ มันมาอีกเลย โอ้ยดอ
ไอ้ปั้นมึงไม่ทันเหรอวะ
ๆเนี่ยแจ็คกี้ชาน
เฮ้ยมันฮานในนี่ไม่ใช่เหรอฮานโตเกียวดิฟไม่ใช่เหรอ
กูไม่รู้
มันเป็นพานนี่เหรอวะเนี่ย
เออ
กลายเป็นแชง
มันเป็นใจกูได้ไงวะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครนี่หว่าเหี้ย
แล้วทำไมปั้นมีสองตัววะอ๋อมีปั้นปลอมกับปั้นจริง
เดี๋ยวร้อย
อันนี้คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
เวลาเวิร์เลย
ไอ้กระโหเฉยเลย
ไอ้กะโอว่าไงเนี่ย
นี่รสนิยมอะไรเนี่ยเฮ้ยรสนิยมส่วนตัวปะเนี่ย
ของปั้นมา อะไรอ่ะปั้น
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่ปั้น
เอ้ามันไอจูนี่เป็นไอ้ปั้น
เหี้ยหมาหน้าแปลกที่เป็นถามหา
รูปเดียวกันด้วยนะประเด็น
กูไม่ได้เห็นเนี่ยถ้ากูได้วาดกูจะเขียนเน็ตเวิร์ด
Let me help you อ่ะเว้ย
แต่ทุกอย่างมันจะจบเลย
ก็ว่าอยู่มัน
ทุกอย่างมันจะหายไป
เอออย่างน้อยก็ยังเป็นหมาหน้ายาวอยู่
ทุกคนมันจะหายไปเมื่อเจอกู
ไม่มึงคนสุดท้ายแล้วแหละอันเนี้ยกูว่า
กลายเป็นมาแล้ว
เพราะคำตอบสุดท้าย
เออมันกลายเป็นคนสุดท้ายแล้วว่ะทุก
คำตอบสุดท้ายก็จะกลายเป็นนั้นเสมอ
เนี่ยเออไอคนไม่สำคัญเป็นคนสุดท้ายไปมึงอะ เนี่ยเห็นไหมจบ
นี่มันโทรเกม
เออเจตนาแจกแต้ม report เลยเนี่ยทิ้งทิ้งทิ้ง
report นะเว้ย
กดเครื่องหมายคำถามใส่หน้ารัวๆแล้วเนี่ย และใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะ ไม่อย่างนั้นผมจะตามไปกดหน้าคุณนะครับ โอเคนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะ Discord กับ Facebook ผมอยู่ใน description เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ